สวัสดีค่ะ เจอกับส้มอีกแล้วนะคะ Beauty by Orangina ค่ะ วันนี้นะคะก็จะเอาของที่ช้อปปิ้งนะคะจาก Shopee ช่วงวันที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด มาให้ดูกันค่ะว่าช็อปอะไรมาเอาล่ะ เริ่มจากอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ ไร้สาระมากๆ พูดเลย อันนี้คือเคสมือถือนะคะ ทุกคนที่แบบว่าเออมันสามารถเป็นแบบห้อยแขนแบบนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆก็ จำเป็นไหมไม่จำเป็นหรอกแต่ว่าอยากได้นะคะ ก็ <laughs> เลยซื้อมานั่นเองนะคะ ก็น่ารักดีนะคะ จะเป็นสี rose gold นะ จริงๆจะมีสีทองสีเงินด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสายโซ่ทอง ซึ่งน้ำหนักเบากว่าที่คิดตอนแรกยังแบบเอ๊ะมันจะหนักไหมนะคะ แต่ว่าพอได้เอามาลองถือจริงๆแล้วเบาจริงๆค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ทุกคนนี่จะเป็นชา Twining นะคะ เป็น Infused Cold Water Infusion นะคะ ก็คือจะเป็นชาที่เอาไว้ชงกับน้ำเย็นได้เลยนะคะอ่านี่นะคะก็อุ้ยหอมมาก อืม นี่นะคะมันจะเป็นถุงชาแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไปใส่ขวด น้ำเย็นได้เลยนะ แล้วมันก็จะเป็นชาให้เราดื่มได้ง่ายๆ ไม่ต้องชงน้ำร้อนก่อนนั่นเองนะคะ ซึ่งมันจะมีหลากหลายรสชาตินะ แต่อันนี้ส้มสั่งเป็นตัว Lemon Orange and Ginger มานะคะ เมื่อกี้ดมกลิ่นแล้วหอมมากๆ คือกลิ่นของเลมอนเนี่ยชัดมากๆเลย แล้วก็มีกลิ่นของขิงด้วยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวต้องมาลองดื่มดูนะคะ อันนี้ ถัดมานะคะก็คือตัวนี้เลยนะคะ เป็นเหยือกน้ำนั่นเองนะคะ ก็พอดีว่าเหยือกน้ำอันเดิมที่ส้มใช้มา สองปี สาม ปีแล้วอะมันจะมีตรงขอบยางที่มันแบบว่า เป็นยางที่เอาไว้ครอบข้างนอกค่ะ มันเริ่มมีราขึ้นแล้ว แล้วก็ไม่สามารถที่จะแกะออกมาได้ เพราะมันแนบสนิทติดมากๆเลยนะคะ ซึ่งก็เลยตัดสินใจซื้ออันใหม่เลยละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็อันนี้มันก็ดีไซน์เรียบๆนะคะ ไม่มีอะไรมากนะคะ น่ารักดีถัดมานะคะ อันนี้ อันนี้จะเป็นตัวตะไบส้นเท้านั่นเองนะคะ ก็อันนี้จะเป็นของจีนนะคะ ทุกคน ส้มก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน ไม่เคยเห็นยี่ห้อนี้มาก่อนด้วยนะคะ พอดีว่าเข้าไปในร้านที่เขาขาย xiaomi อ่ะ ส้มเห็น อุ้ย นี่นะคะ หน้าตาก็ประมาณนี้นะคะ หน้าตาก็จะมีความเหมือนกับ ที่ตะไบเท้าส่วนใหญ่นะคะ ก็หน้าตาประมาณนี้นะคะ แล้วเขาก็จะมีสายชาร์จมาให้นะ แล้วก็มีตัว spare ตัวหินขัดด้วยต่างหากด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเอามาลองดูนะคะว่าจะ work หรือเปล่านะคะ เพราะว่าจริงๆส้มใช้ของยี่ห้อหนึ่งอยู่แต่ว่ามันไม่ค่อยโอเคละนะคะ ก็เลยลองซื้ออันนี้มาลองใช้ดูแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนั่นเองค่ะ ถัดมาโหกล่องสีส้มแบบนี้ไม่ใช่ Hermes แน่นอนค่ะ xiaomi ค่ะทุกคน แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะเป็นแทนแทนแทน และก็ไม่ใช่แว่นตาไม่ใช่ที่คาดผมแต่มันคือที่นวดคอนั่นเองค่ะทุกคนนี่นะคะก็คือเอามาใส่แบบนี้นะคะแล้วมันก็จะแบบนวดกระตุ้นแถวนี้ให้แบบว่าช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อนั่นเองมันสามารถจะพับเก็บแบบนี้ได้ด้วยนะคะนี่พกพาได้นั่นเองนะคะอันนี้คือยังไม่ได้ลองใช้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวฉันต้องไปขอลองใช้ดูก่อนว่ามัน work หรือเปล่านะเดี๋ยวต้องไปชาร์จไฟก่อนด้วยอันดับแรกเลยนะคะก็คิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยเอาไว้แบบว่าเวลานั่งทำงานแล้วแบบเมื่อยแถวคอแถวอะไรก็คงได้แบบเอาตัวเนี้ยมาช่วยนวดได้นะคะเดี๋ยวงี้ส้มขอไปลองใช้ดูก่อนนะคะเดี๋ยวจะเอามา review อีกทีนึงนะคะ เอาละค่ะปรับโหมดนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มเข้าสู่งานแม่บ้านกันแล้วค่ะทุกคนนะคะเริ่มจากอันนี้ก่อนให้ทายว่าคืออะไรสิ่งนี้นะคะก็คือเอาไว้วางลิปสติกนั่นเองนะคะมันจะเป็นซิลิโคนอย่างนี้แล้วก็วางได้เลยจริงๆอ่ะก็คือวางแบบพวกลิปสติกปากกานู่นนี่นั่นได้เลยนะคะเนี่ย อายไลเนอร์ก็ได้นะคะมันก็มีช่องเล็กๆด้วยนะคะก็ดูแล้วเนี่ยน่าจะโอเคเหมือนกันนะคะเป็นซิลิโคนแล้วก็ดูแบบเรียบๆดีเลยอย่างเงี้ยค่ะนะคะก็เลยซื้ออันนี้มานะคะ ถัดมานะคะตัวนี้เอ๊ะมันคืออะไรตัวนี้ก็คือที่ทำน้ำแข็งเป็นลูกบอลนั่นเองนะคะส้มเห็นคาเฟ่หลายที่เขาก็เหมือนนิยมเนาะก็เลยแบบเอ้ยสั่งมาลองดูบ้างเลยน่ารักดีค่ะทุกคนนี่ก็คือได้สองลูกด้วยกันนะคะเดี๋ยวต้องเอาไปลองใส่น้ำแข็งลองดูนะคะอันนี้ ถัดมานะคะอันนี้ก็เป็นถังขยะนั่นเองค่ะแต่ว่ามันไม่ใช่ถังขยะธรรมดานะคะเพราะว่ามันมาพร้อมกับนี่เลยค่ะมันจะมีด้ามเอาไว้สอดด้านหลังนะคะเพื่อที่จะให้เราเนี่ยเอาถังขยะเนี่ยเอาไปแขวนกับตรงตู้เก็บของด้านล่างตรงบริเวณซิงค์อ่างล้างจานค่ะทุกคนนะคะแล้วก็มันก็จะได้สะดวกเวลาแบบว่าสมมติเราปอกผลไม้หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะก็ได้กวาดลงมาได้เลยนั่นเองนะคะก็น่ารักดีนะคะแล้วก็ไซส์ถือว่าค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะคะเนี่ยคือใหญ่กว่าที่คิดเหมือนกันนะคะแล้วก็ดูแล้วเนี่ย ค่อนข้างแข็งแรงดีค่ะทุกคนนะคะนี่ประมาณนี้นะคะก็เดี๋ยวไปลองใช้งานดูนะคะ ถัดมานะคะอันนี้จะเป็นของแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะชื่อแบรนด์ว่าอะไรอะ Flare Fragrance นะคะก็คือจะเป็นแบรนด์ของในเครือของ คาโอ นะคะพอดีส้มไปเห็นใน Shopee มาแล้วคือมันเป็นสเปรย์เอาไว้ฉีดทำให้ผ้าเรียบโดยที่ไม่ต้องรีดแหมซึ่งตอบโจทย์มากๆเพราะเราขี้เกียจรีดผ้ามากของทุกคนนะคะทุกวันนี้เสื้อผ้าที่ใส่ก็คือจะเป็นประเภทแบบไม่ต้องรีดซักปุ๊บตากหรืออบแล้วจบเลยเออนะคะตัวนี้เนี่ยมันจะมีความคล้ายกับของดาวนี่ที่ส้มเคยใช้มานะคะแต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่ามันจะช่วยทำให้ผ้าที่หยับๆเนี่ยมันเรียบขึ้นด้วยการฉีด ตัวนี้เพียงอย่างเดียวหรือเปล่า แต่ว่าที่สำคัญคือกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ คือตัวนี้เนี่ยกลิ่นมันจะเป็นกลิ่นดอกไม้หอมๆหวานๆเลยนะคะ จริงๆเขาจะมีสามกลิ่นด้วยกันนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เป็นคนชอบสีชมพูนะคะ ก็เลยเลือกกลิ่น floral นี้มานั่นเองค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ โหแม้การช็อปรอบนี้คือแม่บ้านแม่บ้านนะคะ ก็อันนี้เนี่ยส้มเห็นหลายทีแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้สั่งสักทีนะ ตัวนี้มันคือ tower เอาไว้เก็บอาหารเก็บจานอาหารที่เรากินไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเราต้องแบบว่าหาซีลพลาสติกมาหุ้มหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ หรือว่าเอาจานอีกจานมาวางซ้อนคว่ำเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็คือมันจะเป็น tower แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เปิดตรงนี้ออกมานะคะ แล้วก็เอาจานข้าวที่เรายังกินไม่หมด หรือว่าอาหารที่แบบเหลือแต่เรายังไม่อยากจะทิ้งจะเก็บไว้กินต่อตอนเย็นหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็เอามาใส่นี่เลยนะคะ จริงๆนะมันจะมีอยู่หลากหลายชั้นให้เราเลือกนะคะ รู้สึกว่าสูงสุดที่ห้าชั้นมั้งนะคะ แต่ว่าส้มคงไม่ได้เก็บเยอะถึงห้าชั้นนะคะ ก็เลยเลือกแบบเป็นสามชั้นมานะคะ จริงๆสามารถเลือกหนึ่งชั้น สองชั้น สามชั้น สี่ชั้น ห้าชั้นก็ได้เลยนะคะ แล้วแต่ว่าเราต้องการเก็บมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็โดยรวมก็ดูโอเคอยู่นะคะ ทุกคนมันก็พลาสติกมันก็ไม่ถึงกับดูแล้วเนี่ยไม่ค่อยแข็งแรงมาก แต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้นะคะ ประกอบดูแล้วก็โอเคอยู่นะคะ ทุกคนกับราคาเบาๆ เอาเอาลองดูนะคะ และนั่นนะคะก็คือของที่ส้มช้อปปิ้งมานั่นเองค่ะ ทุกคนก็พอกรุบกริบนะคะ ไม่ได้เยอะมากส่วนใหญ่ก็จะเป็นของใช้ที่แบบว่าเออใช้ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นของแม่บ้านซะส่วนใหญ่นะคะ ก็เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามชมนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจตัวไหนที่ส้มพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เดี๋ยวส้มใส่ลิงก์เอาไว้ให้ใน description box ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็ในช่องคอมเมนต์แรกนั่นเองนะคะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวส้มจะเอามาลองใช้ดูแล้วก็เอามา review ใน Facebook ให้ทุกคนได้ดูอีกทีหนึ่งละกันนะคะ ว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนแล้วพบกันใหม่ใน review หรือว่าในเปิดถุงช้อปปิ้งครั้งหน้านั่นเองนะคะ เอาล่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ